ไหนมันจะเป็นยังไง เฮ้ย บิวอะเคยใช้พวก บี บี ครีมมาก่อนนะคะ สมัยตอนที่เราทำพริตตี้อะแต่ตอนนี้คือเลิกใช้มานานมากๆแล้ว แต่มันทนกระแสพอสอจีนไม่ไหว ผิวขาวสว่างเวอร์เนี่ยมันมันกลับมา เราก็เลยอะลองเลือกสักตัวมาใช้หน่อย ก็เลยลอง F Mille Blink Bright Tone-Up Cream ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ติดผิว เอ้ย มันไม่ติดเสื้อผ้าไม่ใช่ไม่ติดผิว ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆอะมันก็จะทำให้ผิวเราใสขึ้นจริง ๆ ด้วยมาลองเนื้อครีมกันไป ไม่เหนียวเหมือนสมัยตอนที่เคยใช้ บี บี อะคือเนื้อแบบดูดิเนื้อลื่นมากอะขนเยอะมากดูมาว่ามันจะติดขนไหมอะคือเนื้อสัมผัสดีเลย เฮ้ยทาง่ายมาก รู้สึกว่ามันดูธรรมชาติเนาะ เออ มันตามชื่อเขาจริงๆนะคะ ว่าคือการปรับ tone up ขึ้น คือมันจะไม่เหมือน บี บี ครีมเมื่อสมัยก่อนที่ทาไปแล้วแบบ ตัวขาวตัวโบแล้วก็ดูรู้เลยว่าโบสองข้างให้มันเท่ากันก่อน นี่ ปั๊มเดียวจริงๆ ทาได้แบบสองข้างเลยนะคะ แล้วมันติดเสื้อไหม นี่ เอาเสื้อสีดำมาเลยจ้ะ ไป อ่า ถ้าเกิดเราใส่เสื้อสีดำแล้วเราทาอันนี้ แล้วเกิดเนี่ยเนี่ยมันโดนอย่างเงี้ย มันโดนเสื้ออย่างเงี้ย ไหนมันจะเป็นยังไง เฮ้ย ดูเดี๋ยวโหแล้วหน้ากับคอคนละเออหน้ากับแขนคนละสีเลย เฮ้ยทุกคนมันไม่ติดจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยเซอร์ไพรส์ว่ะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ปักตะกร้าเลยละกัน ใครอยากผิวใสเด้งออร่า feel แบบพอสอจีน แล้วแบบไม่มีคนจับโป๊ะได้ต้องตัวนี้เลยค่ะ Mille Blink Bright Tone-Up Cream